สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ M Gaming ในวันนี้เนี่ยเรามาอยู่กันในเกม โรงพยาบาล สิบสาม หรือ Madhouse 13 ใน part ที่ สี่ กันแล้วนะครับ ก็จากความเดินตอนที่แล้วเนี่ย เราก็เหมือนกับว่าเราก็ได้รู้ความจริงมาเนาะว่า หมอซีคุณซีเนี่ยได้เป็นหมอมาก่อน เธอเนี่ยอาจจะมีเรื่องอะไรบางอย่างที่ทำให้เธอเนี่ยเป็นคนไข้มาจนถึงณตอนนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า มันจะมีความจริงหรือว่าอะไรที่บิดเบือนมากกว่านี้ไหม เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ Let's go ไปใช้หนึ่งเหรียญนะครับ โอเค มาอ่านนะครับ ชื่อนามสกุล เพศหญิง หมายเลขสิบสี่ วินิจฉัยโรคหลงผิด แนะนำ แอดมินอาการส่วนทั่วไปใช้ยารักษาผู้ป่วยเดิมที่เป็นหมอของโรงพยาบาลนี้ ค่าแอดมินและคนแรกค่าดูแลและรักษาพยาบาลซีเนื่องจากผู้ป่วยเนี่ย หลอนเห็นผี ควรหลีกเลี่ยงหนังสืองมงายของหมายเลขศูนย์เจ็ด ต่อไปนี้เนี่ย อาจจะเขียนด้วยลายมือหายสับสูญสงสัยว่าตาย อืม เราได้บัตรของดรหลิวมานะครับ อ้าว แสดงว่าอันนี้คือดรหลิวใช่ไหม เราก็ไม่รู้นะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้น แต่ว่าทีนี้เนี่ย เราก็ต้อง ออกจากที่นี่ ไม่ได้ออกสิ อ่ะ ใช้บัตรของดรหลิวใช่ไหมนี่ เออ ห้องจิตบำบัด เข้าไป อุ้ย อุ้ย อีเชี่ย โอ้โห บทที่สี่ ตุ๊กตานะครับ โอเค มาแล้วนะครับ ก็คือเกมบั๊กนะครับ เกมบั๊ก โอ้ย เกมนี้คือ บั๊กบ่อยมากเลย บั๊กตั้งแต่ part สองอะนะ อันนี้คืออะไร เก้าอี้นวดนุ่ม ที เอฟ หกเก้า คู่มือการใช้ รหัสผ่านเริ่มต้น แปดห้าสองหกเจ็ดห้า ขอแนะนำรหัสผ่านด้วยตัวเอง อุ้ย ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตปิดนิดนึงแล้ว โอเค โอ้ อันนี้ใช้กรรไกรตัดได้นะครับ ถุงมือมวย แล้วก็อันนี้ อุ้ย แม่ ลูกแก้วนะครับ ขออย่าเพิ่มเสียงนะครับ แล้วเอานวมไปต่อย ลองไปต่อยนี้ อุ้ย โอ้ มีหัว เอา กดไม่ได้ไปโถเอ้ย โอ้ มีหัวตุ๊กตา นี่ใช่ไหม ตอนนี้มีสีฟ้า มี มีสี มีสีฟ้าค่ะ สีเขียว โอเค ตอนนี้ขาดอันหนึ่งครับ เฮ้ย มีแฟลชไดรฟ์ มีเทปใส โอ้โอ้ อันนี้คืออะไร อันนี้ผมยังไม่รู้เลย ไม่รู้หา ไม่รู้หิวอะไรเลย อุ้ย อันนี้คืออะไรนี่ ขามันติดอยู่ในร่อง อ๋อ รู้ละว่าคืออะไร คู่มือการใช้งาน แปดห้าสองเจ็ดหนึ่งห้าสอง แปดห้า แปดห้าหก เจ็ดหนึ่งห้า เอ้า กรอกผิดพลาดว่าสั้น รหัสผ่านเริ่มต้น รหัสผ่านเริ่มต้น แปดห้าหกเจ็ดหนึ่งห้า ฮะ ไม่ใช่เหรอ เฮ้ย คนละรุ่นกันเหรอ อุ้ย ไม่ใช่ อ่า เฮ้ย แต่ว่าแฟลชไดรฟ์เนี่ยมันน่าจะเสียบในตรง ตรงคอมพิวเตอร์ป่ะ อย่าบั๊กนะ เกม เกมมันบั๊กบ่อยมากเลย สิบสี่ สิบสี่ ดาวและพระจันทร์ ดาวและพระจันทร์ใช่ไหม พระจันทร์คือสิบ อุ้ย อีกแล้วอะ อ๋อ โอเค โอเค เกมบั๊กบ่อยมากเลย ดาว เออ พระจันทร์คือดาว พระจันทร์คือสิบใช่ไหม เอ๊ะ มันก็ไม่ครบนี่นา มันต้องมีอะไรผิดพลาดแน่เลย โอเค ผมขออนุญาตดูบทสรุปแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมมาเนาะ โอเค เจอกันครับ โอเค ผมดูบทสรุปมาแล้วนะครับ ก็คือนี่มันอยู่ตรงนี้ โอเค เมื่อเราได้ครบแล้วอะ อันนี้น่าจะหนึ่ง อุ้ย ทำไมไม่มีช่องต้องรับอะไรเลย อุ้ย มันแบบแปลกๆ ขอร่องมันติดอยู่ในร่อง ขอแนะนำ ขอแนะนำไปเปลี่ยนรหัสผ่านด้วยตนเอง เอ๊ะ คู่มือการใช้ไม่แน่ใจ แปดห้าหก เจ็ดหนึ่งห้า แสดงว่าต้องมีคนเปลี่ยนไปแล้ว อืม เอายังไงล่ะทีนี้ ตายไม่กอด เฮ้ย แต่ว่า อันเนี้ย มันใส่ได้ใช่ไหม ดับและเกิด อุ้ย มันต้องเป็นเกี่ยวกับตุ๊กตาแน่ๆ เอ่อ โอ้โห จะเอาเลขมาจากไหนล่ะเนี่ย เอ่อ โอ้ย ผมว่าผมต้องดูบทสรุปแล้วครับ โอเค โอเค เจอกันครับ โอเค ผมน่าจะรู้อะไรบางอย่างแล้วก็คือ มันน่าจะสลับกันใช่ไหม แต่ห้าหกเจ็ดหนึ่งห้า ซึ่ง ถ้าเป็นห้าหนึ่งเจ็ด หก ห้าแปด อุ้ย จริงด้วย แต่ขามันติดอยู่ในร่อง ปรับมุมแล้วเหรอ อุ้ย ว้าว ได้แล้วครับ ผมว่า part เนี่ยผมต้องดูอะไรยาวๆ อุ้ย ดาวบวกดาวบวกห้าเท่ากับศูนย์เจ็ด อะไรวะเนี่ย โอ้ my god แสดงว่า มันต้องเชื่อมกันแน่ๆ ดาวบวกดาวเท่ากับห้า ซึ่งผมไม่รู้ โอเค ดูบทสรุป โอเค มาแล้วนะครับ ก็คือให้เราเนี่ยมาตรงนี้เนาะ ก็คือมันจะเป็น สี่ หนึ่ง สาม หก ห้า สอง โอเค เราก็ได้ฝาครอบมา ซึ่งฝาครอบตรงเนี้ย เราเอาไปใช้ตรงนี้ครับ ไม่มีหลอดไฟ ไม่มีจุดแสงสว่าง ใส่นี่ดูดิ ใส่นี่หมด ใส่ ใส่ ไม่น่าจะมี โอ้ my gosh เอ๊ะ หรือว่า ผมต้องอันนั้นดีวะ อืม ลองนี้ดู อุ้ย ฝนตก อ๋อ ขออภัยด้วยนะครับ ฝนตกเนาะ ผมจะพูดดังให้มากที่สุดนะครับ จะพูดดังให้มากที่สุดเนาะ เพื่อความปลอดภัย ผมเปิดเสียงสุดเลยแล้วกัน มา เปิดเสียงสู้เสียงอะมา ตอนนี้น่าจะพันรอบตัว พันแล้วหรือเปล่า มีของอยู่ข้างในแล้ว ต้องพันปะ อ๋อ ไม่ต้องพันนี่นา โอเค ผมก็จะได้อันนี้มานะครับ ฝนตกหนักมากเลยอะ ซึ่งผมเอาไปเปิดอะไรวะ โอเค ผมอาจจะดูบทสรุปแป๊บหนึ่งนะครับ แป๊บหนึ่งจริงๆ โอเค มาแล้วนะครับผม เอ่อ ให้มันเรียกเรียงเลขตามนี้นะครับ สี่ อันนี้หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สี่ โอ้ย โอเค ได้มาแล้วนะครับ เสียง เสียงฝนมันอาจจะดังไปหน่อยนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะ เพราะว่าตอนนี้คือฝนตกหนักมากจริงๆนะครับ แป๊บหนึ่งนะทุกคน ลืมนะครับ มันต้องทำยังไงต่อ อ๋อ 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 เอาจอนควานเหรอ ผมอาจจะดูบทสรุปไปด้วยนะครับ ต้องขออภัยจริงๆนะ เพราะว่ามันเพื่อความรวดเร็ว เอ๊ะ มันต้องกดตรงไหนนะ เพื่อความรวดเร็วของแท้นะครับ แสดงว่ามันต้องกดแถวนี้นะสิ เอ๊ะ มันต้องกดตรงไหนวะ เฮ้ย ไม่ได้ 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 โอเค ต้องหนีห่างมาจากมันแล้ว อ๋อ ตรงนี้ ตรงนี้ โอ้โห ได้ฟองน้ำมานะครับ <laughs> ดีดีเสียงคลิกนะครับ แล้วก็เลย จริงๆ ไม่ใช่ของผมนะครับ แล้วก็ได้กุญแจมานะครับ เอากุญแจตรงนี้เนี่ย เอามาเปิด เอามาเปิดตรงห้อง ห้อง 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 ห้องไหนวะ ห้อง ห้องชั้นแรก ก็คือห้อง ห้องทำงานผอ.นะครับ เปิดออกมา ป้าบเข้าให้ เจอตอใหญ่แล้วสิ ต้องหาอะไรมาอุด ซึ่งฟองน้ำ ฟองน้ำไม่น่าจะเกี่ยว ฟองน้ำไม่น่าจะเกี่ยวนะ โอเค ดูบทสรุป อันนี้ยินเสียงหน่อยนะครับ อาจจะได้ยินเสียงคลิกๆ โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตตัดนะครับ โอเค ผมไปดูบทสรุปมาแล้วนะครับ ให้เราเอาลูกตาเนี่ยไปอันนี้ดู โอ้ my god โอ้ย ง่ายๆ ไม่ใช่ แสดงว่ามันต้องไปทางนี้ อ่ะ อืม มั่วไปหมด โอเค ผมขออนุญาตข้ามนะครับ แป๊บหนึ่ง โอเค ผมมาแล้วนะครับ ขออนุญาตข้ามเนาะ ข้ามไปเลย นี่ เรียบร้อยนะครับ เราก็ เราก็เปิดน้ำใช่ไหม เปิดน้ำเสร็จปุ๊บ แล้วเราก็เอา อันนี้แช่ไว้ เราก็ได้ได้ฟองน้ำเปียกมา ซึ่งไม่รู้จะเอาใช้อะไรใช้ทำอะไร เดี๋ยวเรามาลองดูอันนี้สิ โอ้โห รหัสผ่าน ผมยังไม่รู้เลยว่าคืออะไร อืม ที่ค่าขี้ริ้วเหรอ ว่าขี้ริ้วมาทำอะไรอ่ะ ได้ผ้าขี้ริ้วเปียก เอามาทำอะไร เอามาเช็ดเหรอ ส่งเกินเช็ดไม่ถึง ส่งเกินเช็ดไม่ถึง โหรหัสอีก โอ้ my god man ขออนุญาตดูบทสรุปแป๊บหนึ่งนะครับ โอเค เจอกัน โอเค ผมไปดูบทสรุปมาแล้วนะครับ ก็คือว่าให้เราเนี่ยเอาไม้กางเขน ดูด้วยกัน อ่า ขออนุญาตติดตั้งรั้วกั้น เนื่องจากมีผู้ป่วยหมายเลขสามสิบเอ็ด ห้อยหัวมาจากดาดฟ้าแอบดูห้องผอ.เพื่อความปลอดภัยของผู้ป่วย และห้องผอ.นำห้อง เอ่อ หน้าห้อง หน้าต่างห้องเนี่ย ผอ.จะเพิ่มรั้วกั้นและปิดทางเข้าดาดฟ้าอนุมัติ เขาอนุมัติ อ๋อ โอเค เราก็เอาผ้าขี้ริ้วเนี่ยมาเช็ดนะครับ เราก็จะได้เลขออกมา ซึ่งเลขนั้นก็คือเลข สามห้าสามสอง สามสองแปดห้าเหรอ สามสองแปดห้า สามสองแปดห้า อ้าว ไม่นับอันนี้เหรอ ห้าแปดสองสาม ห้าแปดสองสามเหรอ ห้า แปด สองสาม อ่า จริงด้วย โอเค กระดาษชิ้นดูเหมือนว่าอันนี้ โอเค เอามาต่อกัน แล้วก็โดนกันไป เธอเห็นมันจริงๆ มีผู้ป่วยจำนวนมากไม่สามารถเข้าร่วม เอ่อ พยาสิทธิภาพ เอ่อ พยา พยาสิภาพเหรอ ทาง เอ่อ ทางจิตวิทยา และวินิจฉัยได้จากคำพูด และพฤติกรรมที่ผิดปกติเท่านั้น แต่สิ่งที่พวกเขาพูดนั้นเป็นความจริงหรือไม่ ฉันยิ่งสงสัยในสาเหตุของผู้ป่วยของเซลซี เธอเนี่ยเป็นผู้ป่วยหลังจากการตรวจสอบของการทดลองที่ผิดกฎหมายในโรงพยาบาล บังเอิญได้ขนาดนี้เลยเหรอ คนปกติเนี่ยต่อให้กินยาผิดก็ไม่ต่างอะไรกับคนป่วยก็เหมือนกัน ก็เหมือนกับหุ่นไร้วิญญาณ ถ้ากฎนี้เป็นฉัน ช่องระบายอากาศเนี่ยเป็นห้องสันทนาการเล็กเกินหุ่นของเซลซีเนี่ยที่จะออกไปได้ คนอื่นออกไม่ได้ ต้องหาทางช่วยพวกเขา ของของออกอาจจะควบคุมประตูประตูไฟฟ้าได้ ฉันรู้รหัสผ่านแล้วก็คือ หกสามแปดสองหกสี่ โอเคนะครับ หัวฉันเจ็บมาก อุ้ย โอ้ โอ้โห ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับบทที่สี่ตุ๊กตานะครับ อ๋อ งั้นก็สรุปว่า คือหมอซีอาจจะเพียงผิดกฎอะไรบางอย่างนะครับ ทำให้เธอเนี่ยกลายเป็นคนไข้ ซึ่งเธอเนี่ยอาจจะเป็นจิตหลอน เห็นผี อาจจะหลอน เออ ผมอันนี้อาจจะไม่รู้นะว่า เธอเนี่ยอาจจะกินยา คืออาจจะกินยาจนเพี้ยน กิน เธอคือ เธออาจจะเสพยาเสพติดหรือเปล่า ทำให้เธอเนี่ยหลอน หรือไม่ก็เอออาจจะเห็นจริงๆก็ได้นะครับ โอเคก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเกม เอ่อ โรงพยาบาลสิบสาม หรือ Madhouse 13 ในไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ ส่วนคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อน เดี๋ยวเจอกันใหม่ในบทสุดท้าย คลิปนี้ สำหรับคลิปนี้ See you again ครับผม